Rindunya hatiku.
เอาแล้วเนาะก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผม AimGodz1 วันนี้ผมก็จะสอนตัดต่อคลิปเหมือนเคยนะคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปง่ายๆอีกแล้วนะก็จะเป็นคลิปตัดต่อใน CapCut เนาะก็จะคือเราจะเปลี่ยนแบบไอ้พวกไอวอลนะนั่นแหละ เปลี่ยนสีไอวอลเป็นอย่างอื่นอย่างนี้อย่างนั้นก็ตามใจทุกคนเนาะนี่ผมก็ตามใจเลยก่อนเหมือนให้ทุกคนอะไปถ่ายคลิปแล้วเข้า CapCut ไปเลย โอเคหลังจากที่เข้าสู่ CapCut แล้วให้ทุกคนกดบวกโปรเจกต์ใหม่แล้วไปเอาคลิปต้นฉบับมานะไม่ใช่คลิปต้นฉบับคลิปที่ทุกคนถ่ายมาเนาะ แบบนี้แล้วต่อมาให้ทุกคนปรับรูปแบบนี้ให้เป็นแบบ เท่าไหร่ดี1 ต่อ 1ดีไหม1 ต่อ 1ดีไหมทุกคน ไม่เป็นไรนะทุกคนนะผมว่าไม่เอา1 ต่อ 1ก็ได้นะเอาแบบ เหมือนเดิมนี่แหละ ไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรมันเยอะเนาะ โอเคแบบนี้หลังจากได้แบบนี้แล้วให้ทุกคนปิดเสียงไปด้วยแล้วเพิ่มเสียงต้นฉบับออกมานะนี่เลยเสียงต้นฉบับนี้เนาะ ต่อมาก็คือให้เรา mark จังหวะเพลงเนาะโอเคมา mark กันเลย เดี๋ยวผมขอ mark แป๊บนึงนะ เอา mark ไม่ติดอีกโอ้ <laughs> ทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอ mark จังหวะเพลงก่อน โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ mark เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะขั้นตอนต่อมาให้คนมาเอาตอนที่ไอวอลมันลงมาเป็นรวงตั้งธรรมดานะแบบนี้เนาะนี่ เอาตอนนี้เนาะ เอาค้างเอาเอี่ยงวะ รอมันกลับมาแบบนี้โอเคแบบนี้เนาะแล้วก็กดแยกไปหนึ่งทีแบบนี้ แล้วขั้นตอนต่อมาให้ทุกคนลบไอ้ข้างหน้านี้มานะ ค่อยๆลบมานะไม่ใช่แบบลบเยอะๆทีเดียวนะไม่ได้นะลบเยอะทีเดียวอันตรายนะ เดี๋ยวผมขอดูนะว่าตรงไหน โอเคตรงนี้นะก็คือท่อนตรงนี้นะก็คือเราจะให้ไอวอลมันเปลี่ยนสีเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ตรงนี้ 5.9 ได้ไหมวะ เลยเฉยเนาะเอาประมาณ 6.0 เนาะ แบบนี้เรามาดูนะว่าตรงไหม โอเคตรงอยู่นะแล้วหลังจากนี้มันได้แบบนี้แล้วใช่ไหมให้ทุกคนอ่ะกดเข้าตรงไอเห็นไหมตรงเหลี่ยมตรงข้างขวาเนี่ยกดเข้าไปหนึ่งทีนะนี่ให้มันใหญ่แบบนี้แล้วแคปรูปมา โอเคหลังจากแคปรูปเสร็จกดออกแล้วเข้าสู่แอปPicsArt เนาะเข้าไปเลย หลังจากเข้าสู่ PicsArt มาแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะ ให้ทุกคนบวกโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา แล้วให้ทุกคนเอารูปที่ทุกคนแคปจอมาเมื่อกี้นะเอามาแบบนี้แล้วกดเข้าตรงคำว่าเครื่องมือตัดรูป แล้วมาเอาตรงคำว่า 16:9 นี่จะได้แบบนี้เลย แล้วต่อมาให้ทุกคนกดเข้าตรงคำว่า สติกเกอร์นะให้ทุกคนเขียนคำว่าพื้นหลังไฟนะลองดูว่าจะเห็นไหมนะ พื้นหลังไฟ โอเคลองดูนะว่าจะมีไหมไม่มีนะทุกคนนะเราต้องเขียนคำว่า fire นะถ้าไม่มีนะ FRIE โอ้ยเขียนผิด FIRE เนาะไม่ใช่ FRIE Fire เนาะแบบนี้เลย นี่เห็นไหมมันก็จะมีแบบโอ้โหแบบโอ้โหเลยอะนั่นแหละมันจะมีเยอะๆเลยเนาะ ก็ลอง หากันดูได้นะใครชอบอันไหนก็หากันใส่เลยเนาะFire แล้วผมจะเอาไหนดีวะมันทำไมไม่มีวะ <laughs> ไม่มีอันสวยเลยอะทุกคนFire Fire Fire เรามี Free Fire ด้วยเหรอเฮ้ย นี่อย่างวะนี่ โอเคนี่ผมเจอละอันที่ผมจะเอาก็คือนี่เลย นี่นะ เอาออกมาไอที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วมีรูปไฟอะเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้เนาะ โอเคเอาออกมาแบบนี้เลย แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งเนาะเพราะมันต้องโหลด โอเคเอาออกมาแล้วนี่ให้ทุกคนเอามาปรับขนาดมันนะให้มันใหญ่ปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้น ไม่ต้องดึงขึ้นเยอะนะทุกคนนะนี่ปรับอันนี้ให้มันเขาเรียกอะไรอะให้มันพอดีพอดีกันนะ โอเคไม่ต้องให้มันมากเกินหรือว่าน้อยเกินนะต้องเอาให้มันพอดีนะทุกคนนะต้องเข้าใจคำว่าพอดีนะครับ นั่นแหละ แบบนี้แล้วก็ให้ทุกคนลากอันนี้มาแบบนี้เนาะ มันได้แบบนี้ แล้วก็อ้าว โอ้ย ให้มันได้แบบนี้นะทุกคนนะลากให้มันได้แบบนี้นะ โอเคลากไป แบบนี้เลยหลังจากได้แบบนี้แล้วทุกคนปรับความทึบลงนะเพื่อให้เราเห็นว่าเส้นขอบไอวอลเราอยู่ตรงไหนนะแล้วให้ทุกคนกดลบไปเลยเนาะ นี่ก็คือการลบของเราเนาะโอเคจัดไปฮะมุง เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมลบเสร็จเลยแล้วกันเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ผมก็ลบเสร็จแล้วนะมันจะได้แบบนี้เลยแล้วต่อมาสติกเกอร์อีกทีนะแล้วก็ให้ทุกคนลองมาเลื่อนหาดูนะว่าทุกคนชอบอันไหนใครจะเอาอันไหนใส่ตรงไหนก็ลองหากันดูนะเดี๋ยวผมจะเป็นหัวเสือแล้วกันเนาะ นี่มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ นี่ หัวเสือ โอเคเดี๋ยวเพิ่มรูปอีกดีกว่าเนาะอันนี้ผมจะเอาเป็นโลโก้ผมนะ เดี๋ยวผมขอเวลาหาแป๊บนึงนะโอ้โหมีแต่รูปตัวเองอีหยังวะ แป๊บนึงนะทุกคนนะ โลโก้อยู่ไหนเอ่ย Eraser PicsArt โอเค Pixel Lab เจอแล้วนะ อันนี้ผมก็เจอตรงไอ้รูปโลโก้ผมแล้วโอเคเอาออกมาเลยนี่ผมก็จะโลโก้ผมใส่แบบนี้นะ โคตรตึงอ่ะไม่อยากชิโม แบบนี้แล้วก็สติกเกอร์อีกทีเนาะเมื่อกี้เอาหัวเสือไปแล้วต่อมาเอาอะไรดี เอาอะไรดีนะ เอาอะไรดีเนาะ โอ้ไม่มีอันเอาวะ ผมไม่รู้จะอะไรแล้วทุกคน หัวเสือใช่ป่ะเมื่อกี้หัวเสือสีแดงเนาะเอากระโหลกแล้วกันเนาะรอบนี้เนาะ มาเลยกระโหลกฮะ นี่อย่างตึงเนาะ ก็เลื่อนลงหนึ่งทีแบบนี้ นี่ โคตรเอาอ่ะ นี่เลย เนาะแบบนี้เนาะหรือว่าเอาแบบนี้ดีวะโอเคแบบนี้ดีกว่าเนาะ นี่ถึงจะไม่เท่แต่ก็สวยเออนั่นแหละแล้วขั้นตอนต่อมาก็โอเคแล้วนะก็โอเคแล้วให้ทุกคนอ่ะมาปรับตรงไอ้รูปเราก็ได้ ปรับความทึบลงเนาะมันจะได้อยู่แบบนี้เนาะ ไม่ต้องเอาสว่างมากก็ได้เอาแบบนี้ โอเคนี่ แบบนี้เลย แล้วก็กดไปนี่จะได้แบบนี้แล้วก็บันทึก โอเคเนาะหลังจากบันทึกเสร็จกดออกแล้วเข้าสู่ CapCut อีกทีนึง กดย้อนกลับแล้วลบตรงนี้ทิ้งนะปุ๊บโอเคแล้วบวกออกมาใหม่ บวกออกมานี่ จะได้แบบนี้เลย โคตรตึงอ่ะ โอเคเนาะหลังจากได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อมาก็ให้ทุกคนอ่ะมาลบไม่ใช่มาลบนี่มาแยกมันตามจังหวะเพลงที่เรา mark ไว้ได้เลยเนาะโอเคแยกไป แยกไปนะแยกไปนะให้มันตรงตามจังหวะเพลงนะเออ แยกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ นั่นแหละแยกไปนะครับแยกไปเลยแยกไปเลย เอา แยกไปเนาะเหลือเยอะอยู่ ไม่ได้น้อยๆเลยนะเนี่ย แยกไปเลยเนาะแยกไป แยกไปเลยแยกไปเลย แบบนี้ โอเคนี่หลังจากได้แบบนี้แล้วใช่ปะเรามาดูนะว่าจะเป็นไง นี่ เนาะมันจะได้แบบนี้เลยเนาะเรามาดูกัน ตุ่มนี่โคตรสวยอะ แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือให้ทุกคนอะกดเข้าตรงไอ้รูปอันแรกนี้นะแล้วกดเข้าตรงแอนิเมชันอีกที แล้วกดเข้าตรงคำว่าเข้านะ แล้วให้ทุกคนมาเอาไอ้ที่แบบ เอาไหนดีเนาะล็อก3เนาะ นี่แบบนี้ล็อก3เลยเนาะ แบบนี้โอเคแล้วขั้นตอนต่อมากดเข้าตรงแถบสีขาวตรงกลาง กดเข้าไป1ที แล้วก็รอก่อนนะเพราะว่ามันผมไม่เห็นเอฟเฟกต์ก็เลยไม่รู้ว่าจะบอกเอาอันไหนใส่ดีเนาะ โอเค เอากล้องดีไหม ไม่สวยว่ะทุกคน เอาเป็นเอฟเฟกต์ ซูมแล้วกันเนาะ ไม่สวยอะ โอเคเอาดึงเข้านะเดี๋ยวเอาเอฟเฟกต์ดึงเข้านะแบบนี้เลย อ๋อมันดันใส่ไม่ได้อีกอะ มันใกล้กัน ล็อกแนวตั้งเนาะ โอเคก็ล็อกแนวตั้งอีก นี่เรามาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไง นี่ โอเคเนาะหลังจากได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะมาใส่เอฟเฟกต์นะก็คือกดเอฟเฟกต์ โอเคนะ ต่อมานี่เราก็จะมาทำเอฟเฟกต์ซูมมันนะ แบบนี้นะ แล้วก็ต่อมากดเข้าตรงนี้หนึ่งที แล้วก็ เดี๋ยวทุกคน โอเคแบบนี้เนาะ ให้ทุกคนอ่ะ มากดเขาเรียกอะไรอ่ะ ตรงนี้เนาะ ให้มัน ขยับลงมานะไว้เดี๋ยวอีกแล้ว กดผิดอีกแล้ว โอ้ โอเคนะแบบนี้ ก่อนหน้าที่มันจะมาถึงตรงนี้ เอาให้มันถึงประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ โอเค อันนี้เราก็จะเอาแบบให้มันซูมลงไปนะ แบบนี้ แบบนี้ โอเค แล้วอันนี้เราก็จะทำให้มันเลื่อนนะ เลื่อนมาแบบนี้ นี่ก็เลื่อนมาแบบนี้อีกนะ ฟึบ โอเค เรามาดูกันนะ นี่หลังจากได้แบบนี้แล้วใช่ไหม ขั้นตอนต่อมาก็คือให้ทุกคนมาตรงนี้เอาเอฟเฟกต์ระเบิดใส่นะ เอฟเฟกต์หนึ่งที เอฟเฟกต์ แล้วให้ทุกคนเลือกมาตรงคำว่ารายการโปรด อันนี้ของผมที่ผมมาไว้ เอาดาวตกนะแบบนี้ นี่ ลองมาดูกันนะว่าสวยไหม โอเค แค่นี้เนาะแล้วก็กดเซฟไปเลย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเด้อ แล้วอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย
連れて進め。どうしたって勝てない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。